รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ คุณพ่อกับทีมงานก็ยังถ่ายทำสารคดีอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเพนช์ในรัฐมัธยประเทศในภาคกลางของอินเดีย คุณพ่อได้เดินทางจากอุทยานแห่งชาติเซตบุระไปยังอุทยานแห่งชาติเพนช์และได้ไปซาฟารีในวันแรกที่เพนช์ในตอนบ่ายนะคะ ซึ่งคุณพ่อได้เล่าให้ฟังไปแล้วในตอนที่แล้ว แต่คุณพ่อทิ้งท้ายไว้ว่ากิจกรรมในช่วงบ่ายที่เพนช์ยังไม่จบนะคะ ขอคุณพ่อช่วยเล่าให้ฟังต่อด้วยค่ะ
ก็ก่อนจะเล่าต่อนะพ่ออยากจะเท้าความถึงตัวอุทยานแห่งชาติเพนช์ ซึ่งเป็นป่าที่ให้กำเนิดนิยายอมตะ ที่มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า The Jungle Book เขียนโดยนักเขียนชาวอังกฤษ ชื่อรุดยาร์ดคิปลิง ซึ่งได้เคยเดินทางไปเยือนป่าเพนช์เนี่ยเมื่อ 120 กว่าปี มาแล้ว แล้วก็ได้นำเรื่องราว ของสัตว์ป่าและชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ป่าเพนช์เนี่ยนะ มาเขียนเป็นนิยาย ซึ่งก็ได้นำมาแปลเป็นภาษาไทยให้ชื่อว่า เมาคลีลูกหมาป่า แล้วก็ได้สร้างเป็นภาพยนตร์เนี่ยหลายครั้งด้วย
ขอคุณพ่อช่วยบอกอีกครั้งสิคะว่าชื่อเพนช์นี่มาจากไหนคะ
อ๋อเพนช์เนี่ยเป็นชื่อของแม่น้ำสายใหญ่สายหนึ่งซึ่งไหลผ่านอุทยานแห่งชาติเพนช์ ซึ่งน่าจะตั้งสมัยที่อินเดียเป็นอาณานิคมของอังกฤษ
ขอกลับมาเรื่องกิจกรรมที่เพนช์ต่อหลังจากคุณพ่อไปซาฟารีมาในช่วงบ่ายค่ะ
พ่อกับทีมงานได้กลับมายังที่พักก็คือแจมทาร่าวิลเดอร์เนสแคมป์และเย็นวันนั้นเนี่ย ผู้จัดการแคมป์เขาก็ได้เชิญแขกที่มาพักเนี่ยมาดื่มค็อกเทล รอบกองไฟก่อนอาหารเย็น ซึ่งก็เข้ากับบรรยากาศป่ารอบๆที่พัก แล้วก็กับอากาศซึ่งหนาวเย็นเพราะว่าเป็นหน้าหนาวของอินเดียในช่วงนั้นด้วย เราก็พูดคุยกันถึงเรื่องการซาฟารีในอุทยานแห่งชาติเพนช์ในวันนั้น แล้วก็มีภาพวิดีโอมาให้ชมด้วย
If you look at It's only the hardest disparate species we have. Right from last.
Otherwise, they are bound to fight you will get. But there is no primarily
เห็นบรรยากาศแล้วเป้ก็เสียดายนะคะที่ไม่ได้ไปด้วยยังไงก็ขอคุณพ่อเล่าต่อถึงการซาฟารีในวันรุ่งขึ้นสิคะ
อ๋อได้สิเชิญท่านผู้ชมติดตามชมได้ครับ ผมกับทีมงานเดินทางออกจากที่พักเวลา 6 โมงเช้า บนรถจี๊ปเล็ก2 คัน มุ่งหน้าไปยังประตูทางเข้าอุทยานแห่งชาติเพนช์ โดยมีนักธรรมชาติวิทยาของที่พักชื่ออัลวิน ทำหน้าที่เป็นไกด์และขับรถให้รถคันของผมด้วย ใช้เวลา 20 นาทีฝ่าอากาศหนาวเย็นของเดือนมกราคม ซึ่งอยู่ในช่วงหน้าหนาวของอินเดีย เราผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ยังอยู่ในบ้านเพราะยังเช้าอยู่และอากาศหนาวเย็นด้วย พวกผมซึ่งอยู่ในรถจี๊ปที่เปิดโล่ง ก็ต้องสู้กับความหนาวเย็น โดยอาศัยผ้าห่มผืนใหญ่และกระเป๋าน้ำร้อนซึ่งทางที่พักจัดมาให้ทุกคนจนมาถึงทางเข้าอุทยาน อาวินไปติดต่อซื้อบัตรเข้าอุทยาน ระหว่างนั้นเรานั่งรออยู่บนรถ ดูแผนที่ขนาดใหญ่ของอุทยานไปพลางๆ จนกระทั่งอาวินกลับมาขึ้นรถ และขับรถเข้าไปในอุทยาน เริ่มต้นซาฟารีตามหาสัตว์ป่ากัน เช้านี้เราออกจากที่พักเราตั้งแต่ 6 โมงเช้าครับ เพื่อจะเข้าไปยังอุทยานแห่งชาติเพนช์ ก่อนอื่น อุปกรณ์ประจำรถเช้ามืดเนี่ยนะครับมี2อย่าง 1ผ้าห่มที่ผมห่มอยู่นี่ 2กระเป๋าน้ำร้อน เพราะว่าอากาศที่นี่หนาวมากนะตอนในช่วงเช้าเนี่ยประมาณ 10 องศา แล้วถ้านั่งบนรถจี๊ปเปิด ประทุนเนี่ยก็จะถูกลมทำให้อากาศเย็นยิ่งขึ้น เราเข้าไปอุทยานเช้านี้เนี่ย เราต้องการตามหาสัตว์2ชนิด ซึ่งก็คือเสือโคร่งเบงกอล และ wild dog ซึ่งเราหวังว่าจะได้พบ ตามมากันแล้วครับ นี่เราผ่านประตูเข้ามาในอุทยานแล้วนะครับ ตัวอุทยานแล้วก็กำลังมุ่งหน้าเข้า ป่าเพื่อจะตามหาเสือกับ หมาป่าครับ ไปกันได้นะครับ เมื่อเข้าไปในอุทยาน ถึงแม้แดดจะออกแล้วแต่บางพื้นที่ก็ยังมีหมอกลงอยู่ สัตว์ชนิดแรกที่พบก็คือกวางดาวฝูงหนึ่งมี10 กว่าตัว เป็นตัวผู้4ตัวรวมทั้งกวางวัยอ่อน นอกนั้นเป็นกวางตัวเมียทั้งหมดกินหญ้าอยู่ป่าละเมาะข้างทาง เมื่อถ่ายภาพพอแล้ว เราก็นั่งรถตามหาสัตว์ป่าอื่นๆต่อไป พบรถของนักท่องเที่ยวอื่นๆหลายคันวิ่งตามหาสัตว์ป่าเช่นเดียวกับเรา แล้วก็แยกจากถนนสายหลักตามที่ไกด์ประจำรถแต่ละคันจะนำไป เรามุ่งหน้าไปยังแม่น้ำเพนช์ ซึ่งไหลผ่านอุทยาน หวังว่าจะพบสัตว์ป่าหลายชนิดที่นั่นเพราะเป็นหน้าแล้ง ถึงแม้ส่วนใหญ่ของแม่น้ำจะแห้ง แต่บางแห่งก็ยังมีน้ำขังอยู่เป็นแหล่งน้ำของสัตว์ป่าเราจอดรถมองหาสัตว์ป่า ก็เห็นหมูป่าฝูงหนึ่ง กำลังขุดรากไม้และพืชกินในทุ่งหญ้าอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ เป็นหมูป่าอินเดียสายพันธุ์เดียวกับที่พบที่อุทยานแห่งชาติแซตปุระ ซึ่งเราได้เห็นหมูป่าโตเต็มวัย2ตัว ขับไล่เสือดาวตัวหนึ่งไปจากเหยื่อที่ล่าได้และกำลังกินอยู่นอกจากพืชแล้วหมูป่ายังกินซากสัตว์อีกด้วย ไม่ไกลจากจุดที่รถของเราจอดอยู่ ก็เห็นหมาจิ้งจอกแจ็คเกิล2ตัวเป็นคู่กันนอนพึงแดดอยู่ในทุ่ง และบางครั้งก็แต่งตัวให้กันและกัน มีอยู่ช่วงหนึ่งที่หมาตัวผู้แยกตัวเดินห่างออกไปเพื่อหาอาหาร แต่ไม่ได้อะไรสักครู่ก็เดินกลับมาอยู่ด้วยกัน เราได้พบหมาจิ้งจอกแจ็คเกิลที่เพนช์มากกว่าอุทยานแห่งชาติอื่นๆที่เคยไปมาในอินเดียหลังจากถ่ายภาพแจ็คเกิลคู่แล้ว มองไปที่ฝั่งแม่น้ำตรงข้าม ก็พบแจ็คเกิลตัวหนึ่ง กำลังเดินหาอาหารอยู่ตามลำพัง จึงถ่ายภาพแจ็คเกิลตัวนั้นต่อด้วยหวังว่าอาจได้ภาพวิถีชีวิตของแจ็คเกิลเพิ่มเติม หลังจากนั้น เราก็นั่งรถข้ามแม่น้ำเพนช์ไปอีกฝั่งหนึ่งไปได้สักครู่ก็พบค่างหนุมานหลายตัว พึ่งแดดเช้าอยู่บนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งก็จอดรถถ่ายภาพ ได้ภาพรวมทั้งฝูงและภาพค่างแม่ลูกเป็นคู่ๆค่างหนุมานเป็นค่างที่มีจำนวนมากที่สุดในอินเดีย แต่พบทุกครั้งก็อดถ่ายภาพไม่ได้ เพราะพฤติกรรมแต่ละครั้งมักจะแตกต่างกัน
Very choosy feeders.
ดูภาพสัตว์ต่างๆของอุทยานแห่งชาติเพนช์ก็เพลินดีนะคะ ที่คุณพ่อเล่าว่าออกจากที่พักเนี่ยตั้งแต่6 โมงเช้าคงยังไม่ทานอาหารเช้าแล้วได้ทานอาหารเช้าตอนไหนคะ
เป็นคำถามที่ดีนะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยออกจากที่พักแต่เช้า ก็ได้แต่ดื่มชากาแฟกินคุกกี้ไม่กี่ชิ้นนะ แต่เมื่อออกไปเห็นสัตว์ป่าก็ลืมหิวมัวแต่สนใจที่จะถ่ายภาพให้ได้ดีที่สุดซาฟารีในอินเดียนะมีการจัดการเนี่ยเป็นระบบที่ดีเลย เมื่อได้เวลา 8:30 น.ไกด์ก็จะ ขับรถเนี่ยไปจอดในบริเวณที่ทางอุทยานเขาจัดไว้ให้สำหรับปิกนิกทานอาหารเช้าเข้าห้องน้ำนะเดินเล่นมันเป็นลานโล่งปลอดภัยนะพวกเราก็ทานอาหารเช้ากันที่นั่นนะมีภาพมาให้ชมกันด้วย อัลวินไกด์ของเราได้เตรียมอาหารมื้อเช้ามาจากที่พัก มีชากาแฟแซนด์วิชไข่ต้มคุกกี้ อัลวินจัดวางอาหารบนผ้าซึ่งปูบนหน้าหม้อรถ เป็นปิกนิกทานอาหารเช้าท่ามกลางอากาศเย็นสบายกลางแดดเช้า แต่ไม่รู้สึกร้อนเลย เราใช้เวลาราว 40 นาที ทานอาหารเช้าเข้าห้องน้ำเดินเล่นถ่ายภาพกัน แล้วก็ไปซาฟารีตามหาสัตว์ป่ากันต่อ
खाना वो चाहिए।
You never decide.
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า
ได้ดูแล้วรู้สึกว่าการจัดการซาฟารีที่อินเดียเนี่ยไม่แพ้กับที่แอฟริกาเลยนะคะ
ใช่และเป็นระบบเหมือนกันนะ เนื่องจากกลุ่มโรงแรมใหญ่ๆในแอฟริกาไม่ว่าจะเป็นเคนยาหรือแทนซาเนียซึ่งเป็นแหล่งซาฟารีที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็จะมีชาวอินเดียเนี่ยเป็นเจ้าของ ก็เช่นเดียวกับที่อุทยานแห่งชาติในอินเดียเหมือนกัน
ได้ดูภาพที่คุณพ่อนำมาให้ชมก็เห็นคนอินเดียเนี่ยไปซาฟารีกันมากเหมือนกันนะคะ
ก็ตามอุทยานแห่งชาติต่างๆในอินเดียที่พ่อไปมาเนี่ยนะก็จะพบชาวอินเดียเนี่ยมาเที่ยวมากกว่าชาวต่างชาติซะอีกนะ เดี๋ยวตามไปดูนะว่าหลังอาหารเช้าเนี่ยเราจะพบสัตว์ป่าอะไรอีก หลังอาหารเช้า ผมกับทีมงานกลับไปจอดรถที่ริมฝั่งแม่น้ำเพนช์อีก เพราะเป็นที่โล่งเห็นทิวทัศน์ได้ไกลๆตลอดจนสัตว์และนกที่มากินน้ำในแม่น้ำ ซึ่งถึงแม้ส่วนใหญ่จะแห้งเพราะเป็นหน้าแล้ง แต่ก็มีบางแห่งที่น้ำไหลผ่านและเป็นหนองน้ำเล็กๆให้สัตว์ได้กินได้เราจังหวะดีที่ได้พบนกกระเต็นปากหลัก ซึ่งมีชื่อภาษาอังกฤษว่าพายคิงฟิชเชอร์ตัวหนึ่ง กระพือปีกบินอยู่กับที่กลางอากาศมองหาปลาในน้ำ เมื่อพบก็จะพุ่งตัวลงไปจับปลาทันที Thank you. ได้พบนกยูงอินเดียซึ่งเป็นนกประจำชาติของอินเดียหากินอยู่บนฝั่งแม่น้ำ เป็นตัวผู้มีหางยาวสวยงามพบบ่อย แต่พบทุกครั้งก็อดถ่ายภาพไม่ได้ เพราะวิวทิวทัศน์ที่เป็นฉากก็แตกต่างกัน นกยางชนิดต่างๆก็ได้พบที่บริเวณฝั่งของแม่น้ำเพนช์เช่น นกยางโทนใหญ่ในชุดขนผสมพันธุ์นกยางเปีย นกกาบบัว และนกยางโทนน้อย นี่คือนกยางกรอกพันธุ์อินเดีย มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Indian Pond Heron มีขนาด 44-46 เซนติเมตร นกอีกชนิดหนึ่งซึ่งพบที่บริเวณแม่น้ำเพนช์ก็คือ นกทะเลขาเขียว มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Common Greenshank มีขนาด 30-34 เซนติเมตร ปากหนาแอ่นขึ้นเล็กน้อย โคนปากหนาสีเทาแกมเขียวปลายดำ หน้าผากขาว ขาและตีนเขียวแกมเทา
How many
หลังจากถ่ายภาพนกชนิดต่างๆที่แม่น้ำเพนช์พอแล้วไกด์ก็เคลื่อนรถกลับเข้าไปในป่าละเมาะได้พบนกชนิดแรกคือ นกขมิ้นหัวดำใหญ่ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Black Hooded Oriole แล่นรถไปได้สักครู่ก็พบเหยี่ยวรุ้งมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Crested Serpent Eagle โตเต็มวัยตัวหนึ่งเกาะอยู่บนยอดต้นไม้ ยอดด้วนต้นหนึ่ง สักครู่ ก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้าบินวนหาเหยื่อ นั่งรถต่อไปอีกไม่ไกลนัก ก็พบนกหัวขวานชนิดหนึ่งซึ่งไม่พบในประเทศไทย มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Black Rump Flameback ซึ่งถ้าจะให้เรียกเป็นภาษาไทยก็น่าจะเป็นนกหัวขวานหลังทองตะโพกดำมีขนาด 26-29 เซนติเมตรเมื่อถึงเวลา 11:30 น.
อัลวินก็บอกว่าได้เวลาที่จะกลับไปที่พักเพื่อทานอาหารกลางวัน และในเวลาบ่าย3 โมงก็จะออกมาซาฟารีในช่วงบ่ายอีก
แค่ช่วงเช้านี้ก็มีเรื่องเล่าให้ฟังเยอะเลยนะคะหวังว่าช่วงบ่ายเนี่ยคงมีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังอีกเยอะเลยนะคะ
อ๋อมีแน่และเป็นเรื่องตื่นเต้นด้วยนะแต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วขอไปเล่าต่อในตอนต่อไปแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนที่จะจากกัน ผมกับเป้และทีมงานต้องขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ที่ได้ให้การสนับสนุนรายการสุดหล้าฟ้าเขียวมาตลอดครับวันนี้เวลาหมดแล้ว ผมกับเป้และทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
คุณค่า สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวสร้างมาตรึงตาตรึงใจนิรันดร์ ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าพร้อมจะพาทุกท่าน เพลินเที่ยวชมปล่อยอารมณ์ฝันเกินคำพันนานา